สวัสดีครับผมอยู่กับผมในรายการ HitGameJoker ครับอยู่กับผมเลยโจ๊กเกอร์แมนวันนี้อยู่กับ ไอบอลนะครับแม่งไม่อยู่อันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เหมือนเดิมครับวันนี้เซิร์ฟผมก็สร้างเองนะอยากจะมาโปรโมทนะครับ แบบโปรโมทในเฟซในเพจเฟซแล้วแม่งไม่มีใครมาเล่นอยากโปรโมทแบบอย่างนี้ แบบเพิ่งสร้างเมื่อกี้ เซิร์ฟนี้ครับมีแอดมินครับ คือผม LLMGA ครับแล้วก็บอลบาล โอนตินแล้วก็ไออันนะครับ แล้วก็ซูมครับซูมนะจ๊ะ เข้า warp zone ไปเลยทำมาได้นิดหน่อยไม่เยอะมาก แบบโปรโมทอยากให้คนมาเล่นกันเยอะๆอะไรเงี้ย แบบโปรโมทแบบคนมาเล่นได้สักเพิ่มอีกคนหนึ่ง <laughs> นะครับ นี่ครับคือ admin zone ฮะหรือว่าโซนที่สร้างบ้านของแอดมินนะครับยังไม่มี player zone นะครับที่สร้างที่ของแบบคนธรรมดานะครับยังไม่สร้างเพราะไม่มีคนเข้ามาเล่นนะครับ cut tree zone นะที่ตัดต้นไม้ครับเข้าไปดูกันนะครับ เป็นที่ตัดต้นไม้ครับตัดแล้วอย่าลืมปลูกกันด้วยครับ wood zone เท้าโซน ก็เป็นโซนของสัตว์ monster zone ก็เป็นโซน monster โอเค admin zone ครับ โอเค นี่บ้านผมนะครับนี่ไม่ใช่บ้านผมครับ นี่บ้านสูงครับ เล่นอะไรแดงๆวะ รู้สึกมืด เออ ทำไมประตูมันเปิดเอง แล้วใครมันแดกยาล้างหน
<laughs>
ดี
ผีแม่งเกลียนเลยเสร็จ
สวัสดีสวัสดีบ้าน
โอ้ย
เส้นแรงแดงสักครู่ครับโอเคครับ กลับมาแล้ว
อื้อหือที่อาบน้ำมึงนี่ perfect จริงอะไรจริง
ไปดูบ้านในบอลดีกว่านั่นตะกี้บ้านผมนะครับ
อยากจะคุย
ไม่อยากจะคุยบ้านแม่งโหดมากเลยบ้านบอล โชว์นิ้วให้เลย
เว้ยดีทั้งนั้นอะโหแบบ
นี่บ้านในซูมครับ ซูมถิ่นโย
ซึมนะจ๊ะ
นี่สร้างซะใหญ่วางแค่นี้พี่ นี่บ้านอันครับนี่คือบ้านของอันครับ
ยังสร้างไม่เสร็จอะไรมากใช่ปะล่ะ
อยู่ในรูครับแป๊บนึงสร้างบ้านอันก่อน
สร้างไม่เสร็จอะไรมาก
นี่บ้านอันอยู่ในรู ว่ามันสร้างเสร็จแล้วก็โละหาพี่ใครโยนย้ายสวินลูนเวลให้ นะครับผม แล้วถ้าใครอยากเล่นนะครับ IP อะไรอยู่ในเฟซนะครับ อยู่ในเพจของเฟซบุ๊กนะฮะฮามาชงฮามาชิอะไรก็ต่างๆก็อยู่ในเพจของ
ฮามาชิ
Facebook นะครับ อันนี้เป็นแบบพื้นราบนะครับเดี๋ยวมีที่ตัดต้นไม้ครับ มันจะมีแร่อยู่นะครับ เดี๋ยวหากันเอาเองแล้วกัน
มีแร่ อย่าลืมบอกเซิร์ฟนี้มีมินิเกมอะไรพี่ป๊อปฮัน
ไม่มี
ไม่มีหาเลย
ไม่มีเพราะกูทำไม่เป็น
เป็นดิ
ไม่เป็น ก็บอกว่ากูทำไม่เป็นไงมึงจะเอาเหร
มึงต้องทำเป็นดิ
อกูทำไม่เป็น โอเคครับ อยากเล่นอยู่ในเฟซ ถ้าฮามาชิเต็มผมจะสร้างห้องใหม่แล้วกัน ถ้าไม่เล่นแล้วเดี๋ยวผมจะใส่เขียนว่าไม่เล่นแล้วใน description ครับ ทิ้งคลิปนี้ให้เป็นฝากให้ดูถึงลูกหลาน โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าไม่คลิปมาลงครับ ใครมันปรับแรกหนาวะ